เรื่องกลิ่นปากเนี่ยเป็นอะไรที่แบบสำคัญมากๆเลยนะ นอกจากเราแบบแต่งตัวสวยแบบแบบ perfect ทุกอย่าง ผู้ชายก็แต่งตัวหล่อจะมาตกมาตายเพราะว่ากลิ่นปากไม่ได้นะ ตัวเนี้ยเป็นสเปรย์ระงับกลิ่นปากหรือว่าสเปรย์ดับกลิ่นปากนะทุกคนคือจะบอกว่าใช้ดีมาก ใช้ดีจริงๆค่ะทุกคนเนี่ยขวดนึงเนี่ยใช้ได้นานนะคะ ทุกคนแล้วก็พกพาสะดวกด้วยนะ เป็นของ seikano นะคะ ทุกคนเขามีด้วยกันทั้งหมด 7 รสชาตินะ 7 กลิ่นนะคะ ทุกคนพูดผิด ใช้งานง่าย คือกลิ่นหอมมากหนิงเนี่ยกดมาเป็นกลิ่นแตงโมกับกลิ่นมิ้นท์นะ ใครที่แบบกำลังจะออกเดทหรือว่าแบบอยากลองใช้สเปรย์ดับกลิ่นปากเนี่ยหนิงแนะนำเลยมันไม่เผ็ดนะคะ ทุกคนเวลาที่เราฉีดไปเนี่ยมันให้ความเย็นสดชื่นแล้วก็แบบทำให้เราแบบเพิ่มความมั่นใจค่ะทุกคนใครที่อยากลองใช้เนี่ยหนิงแนะนำเลยเพราะว่าตอนนี้ทางร้านเขาจัดโปรโมชั่นนะ ซื้อ 1 แถม 1 นะคะ ทุกคนราคาน่ารักมาก เพื่อนๆกดจิ้มดูรีวิวในตะกร้าก่อนได้นะ ใครที่อยากลองใช้เนี่ยหนิงแนะนำเลยนะคะ ทุกคนใครที่กำลังจะออกเดทเนี่ยหนิงแนะนำเลยนะ เย็นสดชื่นค่ะทุกคนเนี่ยสั่งมาเป็นกลิ่นมิ้นท์กับกลิ่นแตงโมนะ ใครที่อยากลองใช้เหมือนเดิมนะคะพิกัดตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือค่ะ